สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำมาให้ชม เป็นอะไรนั้น คอยดูนะครับ มันเป็นเถาวัลย์ผูกวัยเบบีนะครับ เห็นหรือเปล่านะครับ โอ้ มดแดงสูงนะครับ มันยังไม่แก่นะครับ นี่เห็นยังครับ มันเข้ารู เป็นเงื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้แก่แค่นั้นเองครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผม เถาวัลย์ผูกของทุนสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่จะเจอกันง่ายๆนะครับ เถาวัลย์ผูก นี่เป็นว่านรางจืดนะครับ ว่านรางจืด รางจืดนี่สรรพคุณนะครับ โอ้โห เป็นยาไว้แก้พิษ แก้เบื่อนะครับ แก้ยาเบื่อ แก้ยาพิษ ยาพิษเนี่ย โอ้โห คือเป็นของเบื่อเมาอะไรแบบนี้นะครับ ผมลองมากับตัวเองแล้วนะครับ ว่านรางจืดเนี่ยนะครับ ผมเมายานะครับ ไม่ใช่ยาเนี่ย คือว่าผมไปที่ว่าเขาทำสีนะครับ แล้วทีนี้ได้รับปริมาณมาก กลับบ้านมาทั้งอาเจียนทั้งขี้แตกนะครับ ลุกไม่ไหว พี่ชายนะครับ เอาว่านชนิดนี้แหละนะครับ เอามาต้มน้ำนะครับ เอาใบเขามาต้มน้ำ ให้ผมกินแค่กึบเดียวเองนะครับ แค่กึบเดียวเอง ผมหลับเป็นตายเลยครับวันนั้นอะ คืนนั้นก็คือว่าหายแบบที่ว่านอนไม่หลับ กระสับกระส่าย โดนไปกึบเดียวหายครับ เกือบเช้าแล้วครับวันนั้น ถ้าไม่ได้ยานี้นะครับ ไม่แน่ผมอาจจะไม่ได้อยู่พูดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ และอีกเคสหนึ่งนะครับ เป็นแมวนะครับ แมว คือแม่ผมเอายาถ่ายพยาธิให้แมวกินนะครับ ทีนี้แกให้ผิดวิธี เป็นว่าแทนที่จะรักษาแมวกลับเป็นเกือบจะฆ่าแมวนะครับ แมวนี่ทั้งเยี่ยวทั้งขี้แตกทั้งน้ำลายฟูปากนะครับ ได้นี่นะครับ ไอ้ว่านรางจืดนี่แหละนะครับ เอามาตำ มาตำมาตำแล้วก็กรอกใส่ปากแมวนะ ไม่ถึง5 นาทีนะครับ แมวก็ นิ่งนะครับ ไม่ใช่นิ่ง ไม่ใช่นิ่งตายนะครับ นิ่งคือว่านิ่งผ่อนคลายนะครับ หาย ที่ว่าดิ้นโอ้โหจับ เป็นว่านที่อีกชนิดนะครับ ที่ว่าควรมีไว้ข้างๆบ้านนะครับ มีไว้ข้างบ้านจะดีมากนะครับ เวลา จำเป็นแบบขีดสุดเรื่องยาแบบนี้ไม่มีใครบอกใครนะครับ วันดีคืนดี จะหาที่ไหนได้นะครับ มีไว้ปลูกที่บ้านนะครับ ว่านรางจืดเนี่ย ดีมากครับ อมใบในปากกินเหล้าก็ไม่เมานะครับ ว่านรางจืด มันมีอีกชนิดหนึ่งคือซองละอาครับซองละอาเนี่ย มันเป็นว่าน มันเป็นย่านอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ซองละอาเนี่ย ต้องใช้ปริมาณที่ จำกัดนะครับ ถ้าใช้เกินขนาด ก็จะเป็นโทษ อีกด้านก็คือโทษนะครับ ถ้า เกินนะครับ ถ้าเกิน ถ้าใช้ในปริมาณมาก แต่ว่านชนิดนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รางจืดนะครับ วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ นี่ผมเจอมันคือเถาวัลย์รางจืดนะครับ ไม่เคยเจอนะครับว่านรางจืดนะครับเถาวัลย์ผูก รอให้มันแก่ครับ นี่ครับใบของเขานะครับ รางจืดนะครับ สนใจทำพันธุ์นะครับ ทักมาได้นะครับ ใครที่จะเอาไปทำยา จะเอาไปปลูกข้างๆ บ้านริมรั้วนะครับ เป็นยาอย่างดีเลยนะครับ ก็ทักมานะครับ แค่ค่าส่งครับผม ค่าส่งแค่นั้นครับ ของมันเยอะ ของมันหาง่ายที่นี่นะครับ ที่บ้านผมเนี่ย สนใจก็ทักมาได้นะครับ แบ่งปันนะ แบ่ง โอเคนะครับ สวัสดีครับ